ใครชอบดอกไม้ที่บานทนนะคะ สวยทน แนะนำเลยนะคะ หน้าวัวนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าวัวพันธุ์ใหญ่ไม่ใช่พันธุ์แคระนะคะนี่เห็นไหมใบจะใหญ่กว่ามือพี่แจงอีกนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ เวลารดน้ำนะคะ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพยายามอย่าให้โดนใบตรงนี้เขานะคะ เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเน่านะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ เนี่ยถ้าเจอเนี่ยนะคะอันนี้อันนี้เขาจะไม่ค่อยเป็นพอดีโดนฝนไงนะคะ รดน้ำก็รดที่กอเขานะคะ แล้วต้นใบดอกหนึ่งเขาเนี่ยนะคะ บานนานมากนะคะ เวลาขยายพันธุ์นี่ดูสิ นี่ขึ้นกอใหม่อีกนะกอใหม่ก็มีใบใหม่ก็มีขึ้นอีกเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ย คุณดูขยายพันธุ์อีกแบบโอ้โห นะคะ แล้วรากเขาเนี่ยนะคะ รากเขาขึ้นมาแบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ เนี่ย รากขึ้นมาแบบเนี้ย อ่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคะ จัดการได้เลยนะคะ แยกได้เลยนะ แบบนี้คือแยกได้เลยนะ แยกเพราะว่าเขานี้เขามีรากขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เวลาขยายพันธุ์เนี่ยเราดึงออกได้เลยก่อนเนี่ยนะคะ ขยายต่อได้เลยนะคะ ลองดูนะ ใครที่ชอบแบบว่าดอกไม้ที่แบบอยู่ทนแบบบานทนๆหน่อยพี่แจ้ง ดอกไม้บางทีแบบอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้วนี่ไงนะคะ หน้าวัวเนี่ยนานมากนะคะ ดอกหนึ่งบานนานมาก สวยแล้วก็สวยสีสดอย่างนี้นะนะคะ สีสดอย่างนี้แหละนานกว่าจะเปลี่ยนถึงเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบสวยๆอ่ะนะคะ